ไปไปเห็นตอนตอนเช้าเลยนะหนูไม่ได้โกหกนะเห็นผีจริงๆเลย
เห็นจริง ๆ เลย
ค่ะเห็นจริงๆเลยเดินมาตอนเช้าหนูไปใส่บาตรที่วัดบางกูไง
อ๋อ
เห็นจริงๆเลยเดินมาวิ่งมาใส่หนูอีก มาตัวหนูเลยอ่ะโอ้หนูว่าผีอะไรมาอย่างงี้มาตอนเช้าเลยเห็น มันไม่ชีเลย
ไม่ ไม่ใช่ฝัน
ไอ้นั่นเห็นจริงเลยค่ะ
เห็นจริงเลย
ค่ะเห็นจริงเลยค่ะ แต่ยังงานไม่รู้อายุเท่าไหร่ค่ะ
แต่บอกบ่อยไหมผีมาบอกเลขนี่บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
นานๆที
บอกแค่
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ทราบข่าวว่า
เบอร์โทรอะไรเหรอ
ผีมาบอกเลขอีกแล้วนะครับ แม่แม่ดวงนะครับ แม่ดวงทราบข่าวผีมาบอกเลขนะครับ ผีชุดขาว บอกเลขว่าตัวไหนนะครับ มายืนบอกเลยนะผีใส่ชุดขาวมาบอกเลขนะครับ
ของลูกสาวค่ะ
คือฮานะครับ ผีบอกเลขนะครับ งวดนี้นะครับสองตัวสามตัวว่าจะเป็นตัวไหนนะทีมงานกำลังคุยกับ แม่ดวงนะครับ
ได้ลูกสองคนมาก่อนอยู่ปราจีนแล้วได้ดาวอยู่อยู่
ครับอ่ะแม่ดวง อ่ะสวัสดีแม่ดวงครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี
สามสามค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าผีมาบอกเลข
ค่ะ
มาบอกยังไงนะ
บอกเลขสามสามกับหนึ่งสามแล้วก็เลขหนึ่งนี้ด้วยค่ะ
นาน บอกนานหรือยัง
บอกเมื่อวานก่อนค่ะ
ไปที่ไหนถึงเลขผีมาบอก
บ้านบ้านตะยุยค่ะข้างในบ้านตะยุยเลยค่ะ
โอ้ไปในบ้าน
ค่ะไปในบ้านไม่ได้ยืนใกล้ประตูเลยค่ะ
ผีก็เดินมา
ค่ะเห็นชุดขาวเลยค่ะ
ผีในใส่ชุดขาว
ค่ะ
ผีใส่ชุดขาวมาบอกเลข
ค่ะ มาบอกเลขเลยค่ะ
ตะโกนบอกหรือทำมือทำมือ
ทำมือใส่ค่ะทำมือใส่แบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลย
แล้วก็อย่างนี้ด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วตีเป็นเลขอะไรแบบนี้เมื่อกี้นี้
สามสามกับสามสามกับสามหนึ่งค่ะ
สามสามกับสามหนึ่ง
ค่ะ
คนลุกไหม
ไม่ขนลุกค่ะไม่กลัวเลยค่ะ
ไม่กลัวเลยป่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเขามาแบบชุดขาวเลย
ค่ะชุดขาวเลยค่ะ
แสดงว่าผีนี่บวชชีมาป่ะนี่ ใส่ชุดขาวนี่
<laughs> ผียังหงาเดินมาวิบไปถึงไปไปเห็นตอนตอนเช้าเลยนะหนูไม่ได้โกหกนะเห็นผีจริงๆเลย
เห็นจริง ๆ เลย
ค่ะเห็นจริงๆเลยเดินมาตอนเช้าหนูไปใส่บาตรที่วัดบางกูไง
อ๋อ
เห็นจริงๆเลยเดินมาวิ่งมาใส่หนูอีก มาตัวหนูเลยอ่ะโอ้หนูว่าผีอะไรมาอย่างงี้มาตอนเช้าเลยเห็น มันไม่ชีเลย
ไม่ ไม่ใช่ฝัน
ไอ้นั่นเห็นจริงเลยค่ะ
เห็นจริงเลย
ค่ะเห็นจริงเลยค่ะ แต่ยังงานไม่รู้อายุเท่าไหร่ค่ะ
แต่บอกบ่อยไหมผีมาบอกเลขนี่บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะบอกแค่
นานๆที
บอกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นแหละสองครั้งเท่านั้นแหละค่ะเมื่อก่อนบอกบอกหนึ่งหนึ่งแล้วมันออกสองหนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะ
เคยบอกถูกมาแล้ว
ค่ะแต่ไม่ได้ซื้อเนี่ยหนูไปซื้อแปดศูนย์สามแปดสามเก้า
อืม
แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์แปด
แสดงว่าซื้อเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แต่งวดนี้จะจะซื้อตัวไหนงวดนี้
หมดหมดหมดเก้าสิบบาท
งวดนี้จะซื้อตัวไหนงวดนี้
หนูซื้อหนูว่าซื้อสามหนึ่งกับสามสามค่ะ
ที่ที่ผีให้อะ
ค่ะ
พี่ยิ้มใส่ไหมยิ้มมันได้ยิ้ม ยิ้ม
ไม่ยิ้มใส่หรอกค่ะ ทำหน้าเฉยๆค่ะแต่ไม่พูดด้วยแค่ทำมืออย่างนี้ค่ะ
ไม่พูดด้วยเลย
ค่ะแล้วก็ทำมืออย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำคิ้วเนื้อมืออย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็หายไป
หายไปเลยค่ะทีนี้ ค่ะ
โอ้หายไปเลย
ค่ะ
นะครับผีบอกเลขนะ เป็น
ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ ชื่อ
ชื่อชื่อดวงค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อดวงดวงออกมากับดวง ดวงดีตัวผีมาบอกเลขนี่
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามีดวงนะ
แต่ชื่อวิไลพรกุนาคชื่อชื่อเรียน
อืมชื่อดวงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้างวดนี้เข้างวดหน้าจะตามอีกเด้อ
ค่ะ
บอกผีด้วยเด้อว่าให้มามาบอกทุกงวด
ค่ะ
นะครับผีชุดขาวเนาะ
หนูขอให้ถูกด้วยค่ะ
จะให้ เอฟ ซี ถูกเยอะๆเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้าคุณดวงมากครับ ดวงดี
ค่ะ ดวงดี
ดวงเฮง
ดวงก็ดี
ดวง
ๆดวงดีๆค่ะ
ครับดวงดวงเฮงนะครับ ผีบอกเลขนะครับ
ค่ะ
ญาติ
ญาติเขา
ญาติเขา ผียาย
ไม่ใช่ญาติหรอก แกไม่ได้เป็นญาติกันหรอกค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ แกอยู่ที่เมือง
อืม
แล้วแกไปกินตะเหล้าตะวันแดงเสร็จมากินที่บ้านอีก แล้วก็เมาเหล้าแล้วก็ล้ม
เออ
ล้มแล้วก็รถล้มแล้วก็รถไม่เป็นไรเลยรถตายเลยค่ะ
เออตายเลยเนาะ
ทะเบียนรถอะไร
จมูกจมูกหักตรงนี้เลย มอไซค์
อ๋อ
ทะเบียนรถอะไร
มอไซค์
ทะเบียนรถสามอะไรนะ เดี๋ยวคิดคิดดูก่อนสามเก้าแปดศูนย์
โอ้ทะเบียนรถสามเก้าแปดศูนย์เป็นมอไซค์
ค่ะ มอไซค์สีแดงแดงดำดำค่ะ
สี สีแดงดำเป็น
ค่ะ เสร็จยังคะแค่นี้มั้ง <laughs> แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อ่าโอ้ โอ้
สามหนึ่งห้าไอ้อันนี้กี่นิ้ว
ค่ะ ห้าห้า ห้าห้า
ห้าห้า
อ๋อห้าห้า
แล้วก็ห้าศูนย์ด้วย
โอ
ค่ะ
้ผีมาบอกเลขเนาะทีนี้สามสิบแปด
พี่มาบอกเลขค่ะ
โอ้แม่นเลยใช่ไหม
ค่ะ
ที่
อายุเท่าไหร่คะนี่
อายุสี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อายุสี่สิบเอ็ดโอ้มีมีผีมาบอกถึงที่
ขอให้ถูกด้วยค่ะ
จ้าถูก
เอาอีกทีผีท่านบอกว่าไง
ค่ะ บอกว่าสามสาม
เอา
บอกว่าสามสามแล้วก็สามหนึ่งค่ะ
อ๋อ แล้วทำมือยังไงอีกนะเมื่อกี้
ทำมือแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อืม
ค่ะทางนี้เลย <chuckles>